เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านวรญาณบุญราชที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางอัญชลี กลมาพิจิตรบุญราช นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ในนามของคณะกรรมการจัดงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี 2567 ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี 2560 งานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 ถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและการสาธารณกุศลของจังหวัดมุกดาหาร สำหรับปี 2567 นี้ได้กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2567 รวมทั้งสิ้น 9 วัน 9 คืน โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อสืบสานและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหาร และนำเสนอผลงานของส่วนราชการให้รู้จักแพร่หลายอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น และเพื่อจัดหารายได้ให้สนับสนุนกิจการสาธารณกุศลและสาธารณประโยชน์ต่างๆ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากสาธารณภัย การจัดงานในปีนี้ได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ เช่นการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ท่านเจ้าของรถป้ายทะเบียนบใบไม้ฉอชิง
การประกวดฟ้อนรำ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากอำเภอต่างๆการออกร้านนิทรรศการของหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน
1863 มุกดาหารครับ ความกรุณา ช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับ รถของท่านขวางทางรถคันอื่นแล้วนะครับ
การจำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์หรือ
รถทะเบียนบใบไม้ฉอชิง
OTOP จากท้องถิ่นและชุมชน
1863 มุกดาหารครับขอความกรุณาขยับรถให้ด้วยขอบคุณครับ
การเดินแบบแฟชั่นผ้าไทยและผ้าพื้นเมือง การแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียง และร่วมทำบุญกุศลพร้อมลุ้นรางวัลมากมายในร้านนาวาพาโชค และการออกสลากกาชาด จังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 การจัดงานในครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่สนับสนุนช่วยเหลืออย่างดี ทั้งจากคณะกรรมการจัดงาน ส่วนราชการ อำเภอ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร และเทศบาลเมืองมุกดาหาร ที่ได้สนับสนุนงบประมาณ และบุคลากรในการจัดเตรียมงานให้เป็นได้วยความเรียบร้อย และอีกหลายแห่งที่ไม่ได้กล่าวถึง จึง ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ในพิธีเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 ในปีนี้ จังหวัดได้รับเกียรติจากท่านนางหลิงทองแสงตะวัน รองเจ้าแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พร้อมคณะผู้แทนแขวงสะหวันนะเขต และท่านอธิปัตย์โรจนไพบูลย์ท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานในโอกาสนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านวรยานบุญราช ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน มอบรางวัลการประกวดฟ้อนรำและกล่าวเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 พร้อมลั่นฆ้องเปิดงานร่วมกับท่านเจ้าแขวงสะหวันนะเขต และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหาร ประจำปี 2567 ในวันนี้ และในโอกาสนี้กับผมเองในนามของจังหวัดมุกดาหาร ต้องขอต้อนรับท่านนางหลิงทอง แสงตะวัน รองเจ้าแขวงสะหวันนะเขต พร้อมคณะ ท่านอธิปัตย์โรจนะไพบูลย์ท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต พร้อมคณะที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานในวันนี้ ต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหาร ด้วยความเคารพว่า ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความชื่นชม และแสดงความขอบคุณ ในพลังของพี่น้องชาวมุกดาหารที่เคารพรักทุกท่าน ทั้งหน่วยทุกๆหน่วยงาน ทั้งทุกๆกลุ่มองค์กร ทุกๆพื้นที่ทั้ง 7 อำเภอ ที่ได้ร่วมกันแสดงพลัง แห่งความเป็นมุกดาหาร เพื่อแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของพวกเราชาวมุกดาหาร โดยการแสดงต่างๆที่ประจักษ์เห็นอยู่กับสายตาพวกเรา รวมทั้งการนำสิ่งที่มีคุณค่า สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจ สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์มาร่วมในกิจกรรมงานในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกร้าน การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ การร่วม บริจาคสิ่งของต่างๆ เพื่อให้งานกาชาดและงานของดีของจังหวัดมุกดาหารของเรานั้น มีความสนุกสนานพร้อมกับมีคุณค่าและมีคุณประโยชน์ และที่สำคัญก็คือเป็นการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของพวกเราเอาไว้ เป็นการรวมพลังของพวกเราในการที่จะแสดงความเป็นหนึ่งเดียว ให้คนทั่วไปได้รับรู้ว่าเรามุกดาหารพร้อมเพรียงกันสามัคคีกัน พร้อมที่จะร่วมกันในการพัฒนาชาติบ้านเมืองของพวกเรานะครับ ก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณแล้วก็ชื่นชมทุกๆการแสดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าทั้ง3เพลง น้องๆนักเรียน หรือแม้กระทั่งผมได้มีโอกาสเดินไปชมนิทรรศการต่างๆของร้านต่างๆ ในเบื้องต้นแล้วแม้ว่ายังชมไม่หมด แต่เห็นถึงพลังของความร่วมมือจริงๆนะครับ ก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณในน้ำใจไมตรีและก็พลังทั้งมวลที่พวกเราได้ร่วมกัน ขอบคุณทางผู้ที่ถือว่ามีอุปการะคุณทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน ทุกกลุ่มทุกองค์กรที่ได้ร่วมพลังกันในการที่จะทำให้งานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญงานในครั้งนี้รายได้ทั้งหมดก็จะนำเอาไปคืนสู่การพัฒนาในระดับพื้นที่ นั่นก็คือการไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 ในครั้งนี้ นั่นก็คือเราได้รับความร่วมมือจากทางแขวงสะหวันนะเขต ทางแขวง คำม่วน แล้วก็ทางเวียงจันทร์นะครับ ที่ได้กรุณาส่งร้านต่างๆเข้ามาร่วมในการจำหน่าย รวมทั้งได้รับความร่วมมือจาก ทางท่านเจ้าแขวง ท่านรองโดยส่งท่านรองเจ้าแขวงเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็เป็นการแสดงออกให้เห็นถึงความ ร่วมมือร่วมใจกันในการประสานความร่วมมือระหว่าง เราทั้งสองประเทศทั้งสะหวันนะเขต และก็มุกดาหารในการที่จะพัฒนา สองฝั่งโขงของเราให้เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารได้รู้สึกภาคภูมิใจว่าเรามีเพื่อนบ้านที่คู่เคียงกับเราแล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกัน และความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับ ก็คงจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมือกันตลอดไป สิ่งสำคัญก็คือความร่วมมือต่างๆนั้นได้รับความ สนับสนุนหรือการประสานงานอย่างดีเยี่ยมนะครับ จากท่าน กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันเขต คือท่านอธิปัตย์โรจนะไพบูลย์ซึ่งท่านก็ได้ให้การร่วมมือเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ แม้กับผมได้มาอยู่เพียง1ปีเนี่ยก็เห็นถึงความร่วมมือในการสนับสนุนของท่านเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวมุกดาหารนะครับ เราก็คงจะต้องถือโอกาสนี้นะครับ ร่วมแสดงความยินดีกับท่านกงสุลด้วย เนื่องในโอกาสที่ท่านได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ ให้ไปดำรงตำแหน่ง ท่านเอกอัครราชทูตณ ติมอร์เลสเตนะครับก็ซึ่งเป็นโอกาสอันดีนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ให้ความสนับสนุนมุกดาหารมาอย่างเป็นดีแล้วก็ได้รับ ความเมตได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าไปดำรงตำแหน่งที่สำคัญยิ่งนะครับอันนี้ก็ต้องถือโอกาสนี้แสดงความยินดีไว้ณโอกาสนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานส่วนราชการหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษาองค์กรภาคเอกชนสื่อมวลชนตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานตลอดจนให้การช่วยเหลือบริจาคทรัพย์และสิ่งของสมทบให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้และก็ขอขอบคุณท่านรองเจ้าแขวงสะหวันนะเขต และท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตและคณะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 ในครั้งนี้ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ สมประสงค์ในสิ่งที่ปรารถนาโดยทั่วกัน และขอให้การจัดงานในครั้งนี้ ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอร่วมกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปี 2567 ณ บัดนี้กราบขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารกล่าวเปิดงานกับขอบพระคุณท่านอัญชลีกัลมาพิจิตรบุญราช นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารและประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหารได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี ในลำดับต่อไปใครขออนุญาตมุกดาหารในวันนี้ขอเรียนเชิญครับ
เจ้า เฮียนท่านวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารที่เคารพนับถืออย่างสูงเฮียนท่านรองผู้ว่าราชการ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารที่นับถือ เฮียนท่าน อธิปัตย์โรจนไพบูลย์กงสุลใหญ่แห่งราชอาณาจักรไทยประจำแขวงสะหวันนะเขตที่เคารพและนับถือเฮียนบรรดาท่านข้าราชการเจ้าหน้าที่และพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารที่ฮักแพงทั้งหลาย ກ່ອນອື່ນ ຂ້າພະເຈົ້າຕາງໜ້າໃຫ້ການນຳຂັ້ນແຂວງ ກໍຄືໃນນາມສ່ວນຕົວ ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະແດງຄວາມຂອບອົກຂອບໃຈເປັນຢ່າງສູງຕໍ່ການຕ້ອນຮັບອັນອົບອຸ່ນ ເຕັມໄປດ້ວຍໄມຕີຈິດມິດຕະພາບ ທ່ານຍາດພີ່ນ້ອງບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງຂອງທ່ານຜູ້ວ່າລາຊະການຈັງຫວັດມຸກດາຫານ, ທ່ານນາຍົກເຫຼົ່າກາຊາດ, ເຈົ້າໜ້າທີ່ຕະຫຼອດທັງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນຊາວມຸກດາຫານທຸກທົ່ວໜ້າທີ່ມີຕໍ່ຄະນະພວກຂ້າພະເຈົ້າມາໃນໂອກາດນີ້ດ້ວຍ. ຄະນະຜູ້ແທນຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ພ້ອມດ້ວຍພາກເອກະຊົນຈຳນວນໜຶ່ງ ໄດ້ເດີນທາງເຂົ້າຮ່ວມພິທີເປີດງານກາຊາດ ງານຂອງດີຈັງຫວັດມຸກດາຫານປະຈຳປີ 2024 ຕາມຄຳເຊີນຂອງທ່ານຜູ້ວ່າລາຊະການຈັງຫວັດມຸກດາຫານ. ໃນໂອກາດທີ່ໄດ້ມາຢ້ຽມຢາມ, ຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກ ແລະ ປະທັບໃຈການພັດທະນາສິ່ງໃໝ່ໆຫຼາກຫຼາຍ ສົມກັບຊື່ສຽງທີ່ວ່າຈັງຫວັດມຸກດາຫານເປັນຈັງຫວັດປາຍທາງແຫ່ງແປດ. ຄວາມສຸກທີ່ບໍ່ມີວັນສິ້ນສຸດ, ທ່ຽວຊົມແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຫຼາກຫຼາຍ, ຊີມອາຫານເລີດລົດ, ສຳຜັດຮຽນຮູ້ວິຖີຊີວິດ ແລະ ວັດທະນະທຳທ້ອງຖິ່ນ. ສິ່ງທີ່ສຳຄັນຄືພວກຂ້າພະເຈົ້າຮູ້ສຶກດີໃຈເປັນຢ່າງຍິ່ງທີ່ໄດ້ພົບໜ້າພໍ້ຕາກັບຊາວມຸກດາຫານ ຜູ້ທີ່ເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມດຸໝັ່ນຂະຫຍັນພຽນໃນການສ້າງສາພັດທະນາເມືອງຂອງຕົນໃຫ້ກາຍເປັນດິນແດນທີ່ອຸດົມຮັ່ງມີ ແລະ ສວຍງາມແຫ່ງໜຶ່ງໃນປະເທດໄທ. ທ່ານຍິງທ່ານຊາຍທີ່ນັບຖື ແລະ ຮັກແພງທັງຫຼາຍ, ຄືດັ່ງພວກເຮົາຮູ້ນຳກັນແລ້ວວ່າ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແລະ ແຂວງມຸກດາຫານ ພວກເຮົາແມ່ນຕັ້ງຢູ່ໃຈກາງຂອງແລວເສດຖະກິດຕາເວັນອອກຕາເວັນຕົກ, ເຊິ່ງມີທ່າແຮງໃນການສົ່ງເສີມການຄ້າ, ການທ່ອງທ່ຽວ ແລະ ການລົງທຶນ. ໃນໄລຍະຜ່ານມາ, ທັງສອງແຂວງຈັງຫວັດມຸກດາຫານຂອງພວກເຮົາ ໄດ້ຮ່ວມກັນຈັດກິດຈະກຳຕ່າງໆ ໂດຍມີຈຸດປະສົງເພື່ອສົ່ງເສີມ ແລະ ກະຕຸ້ນໃຫ້ເກີດການທ່ອງທ່ຽວວັດທະນະທຳ, ເຊື່ອມໂຍງວັດທະນະທຳສອງຝັ່ງຂອງໃນພື້ນທີ່ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ແລະ ແຂວງມຸກດາຫານ, ໂດຍມີກິລາເປັນກິດຈະກຳເຊື່ອມໂຍງການຮ່ວມມື ແລະ ສ້າງສາຍພົວພັນອັນດີລະຫວ່າງປະຊາຊົນສອງຊາດ. ປັດຈຸບັນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດຂອງພວກເຮົາກໍມີຈຸດສຸມກະກຽມເປີດປີທ່ອງທ່ຽວລາວໃນປີ 2024 ໂດຍການປັບປຸງວົງຈອນການທ່ອງທ່ຽວ ເປັນຕົ້ນ ການກໍ່ສ້າງພື້ນຖານໂຄງລ່າງ, ທີ່ຕິດກັບການທ່ອງທ່ຽວ ເຊັ່ນ ການກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງທ່ອງທ່ຽວວົງໃນ ນັບແຕ່ພະທາດອີຮັງໃນທ່າ ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວບຶງວະ, ເສັ້ນທາງລຽບແຄມແມ່ນ້ຳຂອງໄປຍັງພະທາດໂພນ, ຂະຫຍາຍພື້ນທີ່ເຂດທາດໂພນ, ເສັ້ນທາງອ້ອມຮອບເມືອງຈຳພອນ, ເຊິ່ງມີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ສຳຄັນຫຼາກຫຼາຍ. ນອກນັ້ນຍັງໄດ້ສົ່ງເສີມໂຄງການທ່ອງທ່ຽວເພື່ອກະຈາຍລາຍໄດ້ສູ່ທ້ອງຖິ່ນໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນ ໄປຄຽງຄູ່ກັບກິດຈະກຳບຸນປະເພນີທາງວັດທະນະທຳທ້ອງຖິ່ນ, ມີເທດສະການຕ່າງໆ. ນະໂອກາດເຂົ້າຮ່ວມງານກາຊາດ ແລະ ງານຂອງດີຈັງຫວັດມຸກດາຫານໃນຄັ້ງນີ້, ຂ້າພະເຈົ້າຕາງໜ້າໃຫ້ການນຳຂັ້ນແຂວງ ກໍຄືປະຊາຊົນແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຮຽນເຊີນທ່ານຜູ້ວ່າລາຊະການຈັງຫວັດ, ນາຍົກເຫຼົ່າກາຊາດ ພ້ອມດ້ວຍຄະນະເຈົ້າໜ້າທີ່ ແລະ ປະຊາຊົນຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ຮ່ວມງານເທດສະການສະຫວັນສຸກສັນຫັນສາ ແລະ ພິທີເປີດປີທ່ອງທ່ຽວ 2024 ເຊິ່ງຈະໄດ້ຈັດຂຶ້ນໃນເດືອນກຸມພາ ໃນລະຫວ່າງວັນທີ 15 ຫາ 19 2024 ແລະ ຂໍອວຍພອນໃຫ້ງານກາຊາດ ແລະ ງານຂອງດີຈັງຫວັດມຸກດາຫານໃນຄັ້ງນີ້ ຈົ່ງຟົດຟື້ນມ່ວນຊື່ນ ແລະ ເຕັມໄປດ້ວຍບັນຍາກາດແຫ່ງຄວາມສົດຊື່ນແຈ່ມໃສ. ທ້າຍນີ້, ເນື່ອງໃນໂອກາດປີ 2024 ນີ້, ຂ້າພະເຈົ້າອວຍພອນອັນປະເສີດແດ່ທ່ານຜູ້ວ່າລາຊະການຈັງຫວັດມຸກດາຫານ, ທ່ານຮອງຜູ້ວ່າລາຊະການຈັງຫວັດ ແລະກະທ່ານນາຍົກເຫຼົ່າກາຊາດຈັງຫວັດ ແລະກະທ່ານກົງສຸນໃຫຍ່ແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທປະຈຳແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຕະຫຼອດຮອດເຈົ້າໜ້າທີ່ຊາວຈັງຫວັດມຸກດາຫານທຸກທົ່ວໜ້າ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບພະລານາໄມສົມບູນ, ເຂັ້ມແຂງ, ມີຄວາມສຸກ, ຈົ່ງປະສົບຜົນສຳເລັດຕາມຄວາມປະສົງທຸກປະການ. ອວຍພອນແດ່ສາຍພົວພັນມິດຕະພາບ ຖານເມືອງມິດຕະພາບບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງ ແລະ ລະຫວ່າງລາວໄທ ສະຫວັນນະເຂດ ມຸກດາຫານ ຈົ່ງສວຍສົດງົດງາມ ແລະ ຍືນຍົງຕະຫຼອດໄປ. ຂໍຂອບໃຈ.
ຈາກທ່ານຮອງເຈົ້າແຂວງແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ທ່ານນາງ ລິງທອງ ແສງຕາວັນ ໄດ້ກ່າວສະແດງຄວາມຍິນດີໃນ ຈາກທ່ານຜູ້ວ່າການຈັງຫວັດມຸກດາຫານ ທ່ານວໍລະຍານ ບຸນນະລາດ ໃນລຳດັບຕໍ່ໄປ ຮຽນເຊີນທ່ານຮອງເຈົ້າແຂວງແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ທ່ານນາງ ລິງທອງ ແສງຕາວັນ ประกอบพิธีลั่นฆ้องชัยสามครั้งครับ และท่านกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตท่านอธิปัตย์โรจนไพบูลย์ครับ พิธีเปิดงานกาชาดและงานของดีจังหวัดมุกดาหารประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเรียนเชิญท่านนายก
สวัสดีค่ะ แอดขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รับชมวิดีโอและกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจสนับสนุนทางช่องได้หลายช่องทางนะคะ โดยการสมัครสมาชิกช่องเดือนละ 80 บาท ส่ง Super Sticker ใน live streaming ซื้อ Super Thanks ในวิดีโอ และซื้อสินค้าในร้านผ้าไทยได้ค่ะ Thank you so much guys for supporting my channel. I hope you guys like my video. Have a nice day. Goodbye.